ຫຼືວ່າລາອອກແລ້ວ?
ເຮັດບໍ່ຕໍ່.
ເຮັດ
ໂຈ້ນີ້
ເຮັດ
ຮະ? ນີ້ຄົວລ້າງຈານ.
ໃຊ່ ບັກໂຈ້ໃຊ່
ໂຈ້ໃນຄົວເຮົາບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໄປໃດ?
ໃນຄົວຂ້າງນອກ.
ບໍ່ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ໄປຖາມຫາປານິນ ມາຫາໂລດຢູ່ຮ້ານຕີເຕັມຈານ.
ຄິດຮອດ ເຈົ້າໂທມາຫາ ເຈົ້າໂທມາຫາ. ຮະ? ໄມ່ໄດ້ຢູ່
ຢືມບໍ່ໄດ້ ຢືມບໍ່ໄດ້ ຍົກໃຫ້ດີ ດຽວມານີ້ ນີ້ລາວມາກິນເຂົ້າ ນີ້ກູມາເລື້ອຍໆ ກູຜ່ານຕະຫຼອດ ກູເຫັນຕະຫຼອດມຶງຢູ່.
ບໍ່
ຫາກມັນບໍ່ຊິໄດ້ຈອດເດີພີ່ນ້ອງ ໃຜຢາກມາຫາປານິນ ຢູ່ຮ້ານຕີເຕັມຈານ ລຽບດ່ວນລາມອິນທາ ລາມຄຳແຫງ 39. ບາຍບາຍ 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 ບາຍບາຍ.
เมื่อกี้พี่พรบอกว่าจะพาไปกิน MK หนูก็เลยบอกว่าถ้ากินอันเนี้ยคือทั้งครอบครัวประมาณ 1,000 แต่ถ้าไปกิน MK อ่ะ หนูกินคนเดียวประมาณ 2,000
โอ้โห อะไรนะ เขียนว่าอะไร หมูไม้ไผ่เหรอ นี่ไง ปลาแซลมอน พี่น้อง กินชาบูชิยังไงให้ดัง ถ้าเกิดຜູ້ໃດຢາກກິນຊາບູຊິໃຫ້ດັງ ກິນແບບນີ້ ເຫັນບໍ່ ບ່າວນ້ອຍບ່າວລາວລາວເຮັດຈົນອອກຂ່າວ ນີ້ເດ້. เมียคนบอกพี่พรอาจารย์ไปด้วย พี่จะบอกว่า เชื่อป่ะ คนบ้านพี่อะมากินเนี่ย ชาบูชิเนี่ย จนออกข่าวอะ ออกข่าวเลย ใหญ่เลย สาเหตุเพราะจับหอยเหมือนที่จับเมื่อกี้ บ่าวน้อย บ่าวลาว บ่าวน้อยอินดี้อะ บ่าวลาว อย่างนี้เลย เขาจับอย่างเงี้ย ออกข่าวเลยอะ คนเอ็นดูเลยอะ
เก็บจานเก็บถ้วยก่อนนะคะ
เก็บเด็กไปด้วยได้ไหมครับ
เก็บเด็กเลยใช่ไหมคะ
เก็บคนนี้ไปด้วย เอาคนนี้ พ่อล้อเล่นลูก แซลมอน ໃຜຢາກກິນດິບກໍກິນເດີ ແຕ່ຂ້ອຍກິນສຸກ. ກິນໃຫ້ມັນເບິດນີ້ ເຂົາຊິປັບໂຕນີ້ ມີໂຕະຕ່າງໝູ່ຢູ່. ກິນຄຳໃຫຍ່ໆ ມົນ ເອງ ครึ่งท้องยัง ระวังร้านเขาเจ๊งนะ มน เอาปลาแซลมอนบ่ ปลาแซลมอน เอาปะ ปลาแซลมอนนั่นน่ะ มึงหยิบเอาดิ หยิบเอา อันนั้นมันแครอท <laughs> นี่แซลมอนอยู่นี่ เอาวะ กินสุกเด้อ อย่ากินดิบเด้อ เอาไปลวกก่อน แซ่บ พี่น้อง ຊາບູແລ້ວແລ້ວ. ແຊລມອນ ຕົວຢ່າງແຊບແຮງເລີຍ ຂອງເກົາຫຼີ ກິນແຊລມອນ ນ້ຳຈິ້ມບໍ່ມີ ໃສ່ເລີຍ ມັນໆ ໄຂ່ກຸ້ງ ອັນນີ້ແຊບ. ໃຜກັດນີ້?
ໄປນີ້ ໄປຫິວ.
ຊູຊິກັບບັກໝູເຂົ້າກັນຂະໜາດ. อันแรกหมด มันอร่อย มันแซ่บ จานสองก็มา ຄັນແຊບນີ້ເບິ່ງມັນແຊບ.
อันเนี้ย คุณมาดูนะ อันเนี้ยไม่รู้อะไร เห็นมันรกดีก็เลยเอามากิน เนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องจิ้มก็อร่อย พอกินนี่เสร็จตบท้าย แม่งโคตรเข้ากันเลย สูตรไหนไม่รู้ ข้าวเค็มตัดหวานน่ะ ใครไม่ได้กินน่ะ พ่อหองพ่อหันเว้ย บ่ได้กิน
หนูก็ไม่ยอมพี่พรหรอก อร่อยจริง นะ
อร่อยไหมลูก